สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดดาบพิฆาตอสูรตัวแรกคือกิยู เด็กน้อยฝึกทันจิโร่นะ อิโนสุเกะตัวโหดมาก <laughs> นะครับ รวมมัวซูเปอร์สปาจัดให้มันดีๆหน่อยทันจิโร่ ชิโนบุ เมื่อกี้ผมพูดเธอไปนิดนึงคานาโอะกับเซนิสึ พ่อทันจิโร่นะไม่ใช่พ่อทันจิโร่พูดเห่อไปนิดนึง อสูรปาบอล เนสโกะ อันนี้คือคนก่อนซามิโตะ มากวาโมะ ยูชิโร่ เมื่อกี้ไปยูชิโร่จะใช่ไหมตัวนี้ผมไม่เคยดูนะ เนี่ยตัวเนี้ย หาก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมก็จำได้แต่มันคือพี่เซนิสึ นะ เดี๋ยว ซาเนมิกับโอปาไนนะทุกคนน้องผมชอบเรียกโอปาไนบ้าอูปาไน อ้าวเฮ้ย โอปาไนหลุด ไม่ใช่ตุ้ยโอปาไนหลุด รอไป เซนสึแล้วพี่เซนสึแล้ว นะโอ้โห ดับเบิลเดิม ต่อไปซาบิโตะกับเซน <laughs> ไม่ใช่ซาบิโตะกับกียูนะครับ นี่เดี๋ยว เอาเซนิสึหางยาว ดอมง อันนี้ก็จะมีครบทุกคนแหละ นี่น่าจะเป็นอุซุยเทนเงิน อิโนสุเกะนะ เนสโกะ เซนดิสึทันจิโร่และ ไอ้สองตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะผมเคยดูแหละแต่ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ก็คือโดมะนะครับ นี่ก็คือคานาเอะนะ นี่ก็ ตัวนี้ผมจำไม่ได้ผมเคยดู ใครอยากไปดูก็คอมเมนต์มา ใครอยากไปดูยี่ไม่ใช่คอมเมนต์สิใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะเผื่อมีคนดูแล้วไม่ต้องคอมเมนต์บ่าอยู่บ้านเลย นะ เซนดิสุเลือดสัตว์ ต่อไปเอ้ยมันติดตัวนี้หัวหน้าเสาหลักแต่ผมจำชื่อไม่ได้ นะครับ อ่ะ เอ้ยลงไปสิ ต่อไปนะครับก็คือน้องเซน <laughs> ทำไมเซนมันเยอะเซนโด ต่อไปเนซุโกะกับกิยูนะ เนซุโกะไม่ได้คาบกระบอกไม้ไผ่แล้วนะครับคาบขนมปังแทน ต่อไป ชิโนบุ โอ้โห สองคู่นี้ ขอแป๊บนึงนะ ดัมโม ร้องเพลงติ๊กต็อกทำไม เจ็บดัมโม โอต่อไปก็คือ คานาโอะกับเนสโกะนะอีกแล้วมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ ต่อไป คามาโดะทันจิโร่นะครับ น่าจะถ่ายยานานนิดนึงเพราะการ์ดมันเยอะ นี่ อะไรนะ ผมคิดชื่อก่อน เล็งงูคุเคียวจูโร่ อันนี้ มูอิจูโร่ ทันจิโร่ เคียวจูโร่ เกียวเม เนี่ยเกียวเม เองงูนะครับ งูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ ชิโนบุ อากาซา แล้วก็ทันจิโร่นะครับ อาก็เพียงประมาณนี้ก่อนนะครับและผมเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับบ๊ายบาย